องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ ฮาร์ดแวร์ เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ มีลักษณะเป็นโครงร่าง สามารถมองเห็นด้วยตาและสัมผัสได้ เช่น จอภาพ คีย์บอร์ด เครื่องพิมพ์ เมาส์ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆตามลักษณะการทำงานได้ 4 หน่วยคือ หน่วยประมวลผลกลาง หน่วยรับข้อมูล หน่วยแสดงผล หน่วยเก็บข้อมูลสำรอง โดยอุปกรณ์แต่ละหน่วยมีหน้าที่การทำงานแตกต่างกันดังนี้ หน่วยประมวลผลกลาง หรือมักเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ไมโครโปรเซสเซอร์ มีหน้าที่ในการประมวลผลข้อมูลในลักษณะของการคำนวณและเปรียบเทียบ โดยจะทำตามจังหวะเวลาที่แน่นอน เรียกว่าสัญญาณ เมื่อมีการเคาะจังหวะหนึ่งครั้ง ก็จะเกิดกิจกรรมหนึ่งครั้ง เราเรียกหน่วยที่ใช้ในการวัดความเร็วของ CPU ว่า เฮิรตซ์ หน่วยรับข้อมูล ทำหน้าที่ในการป้อนข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการป้อนข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ได้แก่ แป้นพิมพ์ สำหรับพิมพ์ตัวอักขระและตัวอักษรต่างๆ เมาส์ ใช้สำหรับคลิกสั่งงานโปรแกรม สแกนเนอร์ สำหรับสแกนรูปภาพ จอยสติ๊ก สำหรับเล่นเกม ไมโครโฟน สำหรับพูดและอัดเสียง และกล้องดิจิตอลใช้สำหรับการถ่ายภาพ และนำเข้าไปเก็บไว้ในดิสก์ของเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อนำไปใช้งานต่อไป หน่วยแสดงผล มีหน้าที่ในการแสดงผลข้อมูลที่ผ่านจากการประมวลผลในรูปของข้อความ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว หรือเสียง เป็นต้น อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการแสดงผลได้แก่ จอภาพ สำหรับแสดงตัวอักษรและรูปภาพ เครื่องพิมพ์ สำหรับพิมพ์ข้อมูลที่อยู่ในเครื่องออกทางกระดาษพิมพ์ ลำโพง แสดงเสียงเพลงและคำพูด เป็นต้น หน่วยความจำ มีหน้าที่ในการจำข้อมูลให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ มี2ชนิดคือ หน่วยความจำถาวร เป็นหน่วยความจำที่สามารถจดจำข้อมูลได้ตลอดเวลา ส่วนหน่วยความจำอีกประเภทหนึ่งคือ หน่วยความจำชั่วคราว หน่วยความจำประเภทนี้จะจำข้อมูลได้เฉพาะช่วงที่มีการเปิดไฟเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้น หน่วยความจำชั่วคราว ถือว่าเป็นหน่วยความจำหลักภายในเครื่อง สามารถซื้อมาติดตั้งเพิ่มเติมได้ เรียกกันทั่วไปคือ หน่วยความจำแรม ที่ใช้ในปัจจุบันคือ แรมแบบ SD-RAM กับ RDRAM เป็นต้น หน่วยเก็บข้อมูลสำรอง คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลไว้ใช้ในโอกาสต่อไป เนื่องจากหน่วยความจำแรมจำข้อมูลได้เฉพาะช่วงที่มีการเปิดไฟเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้น ถ้าต้องการเก็บข้อมูลไว้ใช้ในโอกาสต่อไป จะต้องบันทึกข้อมูลลงในหน่วยความจำสำรอง ซึ่งหน่วยความจำสำรองมีอยู่หลายชนิดด้วยกัน แต่มีนิยมใช้กันทั่วไปคือ ฮาร์ดดิสก์ ดิสก์ไดรฟ์ CD-ROM DVD-ROM ทัมไดรฟ์ เป็นต้น ซอฟต์แวร์ หมายถึงส่วนที่มนุษย์สัมผัสไม่ได้โดยตรง เป็นโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ถูกเขียนขึ้นมา เพื่อสั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงาน ซอฟต์แวร์จึงเป็นเหมือนตัวเชื่อมระหว่างผู้ใช้คอมพิวเตอร์ และเครื่องคอมพิวเตอร์ ถ้าไม่มีซอฟต์แวร์ เราก็ไม่สามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำอะไรได้เลย ซอฟต์แวร์สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ สามารถแบ่งออกได้เป็น ซอฟต์แวร์ระบบ และซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ระบบ คือชุดคำสั่งที่เขียนไว้ เป็นคำสั่งสำเร็จรูป ซึ่งจะทำงานใกล้ชิดกับคอมพิวเตอร์มากที่สุด เพื่อคอยควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์ทุกอย่าง และอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน ซอฟต์แวร์ หรือโปรแกรมระบบ รู้จักกันดีก็คือ DOS Windows Unix Linux รวมทั้งโปรแกรมแปลคำสั่งที่เขียนในภาษาระดับสูง เช่น ภาษา Basic Fortran Pascal COBOL และภาษา C เป็นต้น ซอฟต์แวร์ประยุกต์ คือซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่ทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานต่างๆ ตามที่ผู้ใช้ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นด้านเอกสาร บัญชี การจัดเก็บข้อมูล เป็นต้น ซอฟต์แวร์ประยุกต์สามารถจำแนกได้เป็น 2 ประเภทคือ ซอฟต์แวร์สำหรับงานเฉพาะด้าน ซอฟต์แวร์สำหรับงานทั่วไป ตัวอย่างตอนต่อไป เราจะพาทุกคนนั้นมารู้จักส่วนประกอบของเมนบอร์ด ว่าเป็นแผงวงจรหลักที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ถ้าขาดแผงวงจรหลักที่ชื่อว่าเมนบอร์ดนี้ คอมพิวเตอร์นั้นไม่สามารถทำงานได้จริงหรือ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ